สวัสดีครับ พบกับพวกเรานะครับ KGG ไอ ที วันนี้นะครับผมมีคีย์บอร์ดตัวหนึ่งที่ จะมานำเสนอนะครับ เป็นคีย์บอร์ดของค่าย SIGNO E-SPORT นะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับชื่อว่า Pegasus นะครับ เค บี เจ็ดสามเก้า นะครับ เป็นชื่อรุ่นของเขา ทีนี้ความน่าสนใจของคีย์บอร์ดตัวนี้ก็คือ อย่างแรกนะครับ มันคือ Semi Mechanical Switch มันก็คืออ่าสวิตช์ Mechanical นะครับ ผสมปุ่มยางนะครับเดี๋ยวเรามาดู หน้ากล่องนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมที่หน้ากล่องนะครับสเปคคร่าวๆก็คือเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ สามารถกดปุ่มพร้อมกันหรือ Anti Ghosting เนี่ยได้ สิบเก้า คีย์นะครับผม แล้วก็มี หก โหมดไฟ นะครับ ให้เราเล่นกัน มี สิบสอง Multimedia Key นะครับ แล้วก็ สามารถล็อกปุ่ม Windows ได้นะครับผม ครับ สเปคด้านหลังกล่องนะครับ เขาบอกว่าเป็น Blue Switch Semi Mechanical นะครับ Rubber Dome ก็คือเป็นปุ่มยางผสมกับ Mechanical นะครับผม แล้วก็ มี หก โหมด Color Backlight ก็คือ หก โหมดไฟ ก็คือเป็นลูกเล่นไฟนะครับ หก หก โหมดด้วยกัน สามารถกันน้ำได้นะครับ มี Windows Lock Function นะครับ ก็คือล็อก Windows ได้ ครับผม แล้วก็มี Multimedia Key แล้วก็ กดปุ่มพร้อมกันได้ สิบเก้า ปุ่มนะครับ ตัว สายนะครับทำด้วยไนลอนนะครับ ยาว หนึ่งจุดแปด ครับผม แล้วก็มีส่วนของ Backlight Mode ก็คืออันนี้เขาบอกว่า เป็นการกดปุ่ม ของแต่ละโหมดนะครับ ว่ากดอะไรบ้างก็ตามนี้นะครับคร่าวๆครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวของ SIGNO Pegasus ตัวนี้กันครับ นี่คือ คีย์บอร์ด SIGNO E-SPORT PEGASUS นะครับ body ของคีย์บอร์ดนะครับ ก็อย่างที่เห็นเป็นพลาสติก นะครับ ค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียว เนื้อพลาสติกค่อนข้างละเอียดนะครับผม แล้วมีสัญลักษณ์ของ SIGNO E-SPORT ตรงนี้นะครับ ถ้าเสียบไฟเนี่ยก็จะมีไฟขึ้นมาด้วยที่นี่ ครับ ตัวปุ่มจะเป็น เขาบอกว่าเป็น Blue Switch Semi Mechanical นะครับ ตัวปุ่มก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ครับ ด้านหลังของคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะมีตัวยก คีย์บอร์ดนะครับ แบบนี้นะครับ ที่น่าสนใจก็คือนี่ครับ มี เป็น เหมือนกับที่เก็บสาย ให้สายออกทางตรงกลาง หรือว่าออกทางขวา ก็ได้นะครับ ก็ค่อนข้างใส่ใจเลยทีเดียวนะครับผม ตัว ด้านหลังก็จะคร่าวๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีสัญลักษณ์ของ SIGNO นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นนะครับ Pegasus นะครับ โมเดล เค บี เจ็ดสามเก้า นะครับผม ก็มีช่องนะครับ ระบายน้ำออกก็คือ waterproof กันน้ำได้นะครับผม ครับ เดี๋ยวเราไปลองดูลูกเล่นไฟของเจ้า SIGNO ตัวนี้นะครับผม ครับ เจ้าตัว เค บี เจ็ดสามเก้า นะครับ ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือโหมดไฟของเขานะครับ เขาบอกว่ามีโหมดไฟ หก โหมดด้วยกันนะครับผม โหมดแรกก็คือกดฟังก์ชันนะครับ ตามด้วย ปุ่มนี้นะครับ เป็นการไล่เฉดนะครับ เจ็ดสี ครับ แบบนี้นะครับ โหมดที่สอง นะครับ ก็คือ การเปลี่ยนสีไฟนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เจ็ดสี กดอีกทีก็เปลี่ยนเป็นสีเขียว กดอีกทีเปลี่ยน ครับ โหมดที่สามนะครับ อ่า เป็นการ create สีไฟเองนะครับ ก็คือกดฟังก์ชันแล้วตามด้วย พี ยู นะครับ วิธีการก็คือกดอีกครั้งให้ Num Lock Caps Lock แล้วก็ไฟ Win Lock เนี่ยกระพริบแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดฟังก์ชันนะครับ ตามด้วย เลขหนึ่ง นี่ครับ สีไฟก็จะเปลี่ยน แบบนี้ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะครับ ครับ เราสามารถ create สีไฟได้เองด้วยนะครับผม ต่อไปนะครับ ก็ฟังก์ชัน แล้วก็ปุ่ม Del นะครับ จะเป็นการไล่เฉดสีไฟ ไฟวิ่งนะครับ แบบนี้ ก็คือ อาร์ จี บี นั่นเอง สวยงามนะครับ ครับ ถ้ากดที่ฟังก์ชัน Del อีกทีหนึ่ง เขาบอกว่านี่คือไฟแบบดิสโก้นะครับผม อ่า โหมดต่อไป ฟังก์ชันนะครับ ตามด้วย N นะครับ ก็คือ Beating นั่นเอง ครับผม แล้วก็ฟังก์ชัน พี ดี นะครับ ก็ปิดไฟครับผม ครับ อ่า ส่วนการปรับ ความเร็ว ของไฟนะครับ ก็คือกดฟังก์ชันบวก ฟังก์ชันแล้วก็ลบนะครับ ความสว่างนะครับ ฟังก์ชัน ลูกศรบน นี่นะครับ ครับ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยจะมีฟังก์ชันมัลติมีเดียนะครับ ก็คือตั้งแต่ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง นะครับ ฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งก็คือ การล็อก Windows นะครับ ก็กดฟังก์ชัน แล้วตามด้วยปุ่ม Windows ครับ ก็จะเป็นการล็อกล็อกล็อกปุ่ม Windows นะครับผม ครับ เค บี เจ็ดสามเก้า เนี่ย เสียงการกดปุ่มจะค่อนข้างดังนะครับ เพราะว่ามันเป็น Semi Mechanical นะครับ จังหวะที่มันจะดังก็คือจังหวะการยกของอ่าการกดปุ่มนะครับ ก็จะประมาณนี้ พอยกปุ๊บ มันจะดัง เพราะว่ามันเป็นจังหวะของการดีดของอ่าโดมนะครับ แบบนี้ ครับ เดี๋ยวเรามาดูการกดปุ่มพร้อมกันหรือ anti ghosting key นะครับ ว่ากดปุ่มพร้อมกันได้ สิบเก้า คีย์อย่างที่เขาพูดกันไหม ครับผม ครับ อ่า เริ่มจากนี่นะครับ กดลงไปเลยครับ ก็ถือว่าครบถ้วนนะครับ การกดปุ่มพร้อมกัน ครับ พอร์ต ยู เอส บี นะครับ จะเห็นว่าเป็น Gold Plate นะครับ ก็คือเป็นสีทองนั่นเองนะครับ แล้วดูที่ตัวสายนะครับ ตัวสายจะเป็นสายถักค่อนข้างใหญ่นะครับผม แข็งแรงเลยทีเดียวนะครับ ก็ความยาวก็คือ หนึ่งจุดแปด นะครับ นี่ครับสายผมงอให้ดู นี่ครับ แข็งแรงนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับคีย์บอร์ด Pegasus ของทาง SIGNO E-SPORT นะครับ เป็นคีย์บอร์ดอีกตัวที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับทาง SIGNO ทำออกมาได้ ผมคิดว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครที่สนใจสั่งซื้อสามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ KGG นะครับ หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท KGG ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับผม ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับ KGG ไอ ที นะครับผม สวัสดีครับ